รวมนะครับ ท่านที่ตกเจดีย์ทองครับ ในปีนี้บอกเลยว่าโชคชะตาดีงามมากครับ ท่านจะมีความสุขกายสบายใจ หรือร่มเย็นเป็นสุขครับ ปีนี้มีโอกาสได้ทำบุญกุศล ตามศาสนา ได้ทำนุบำรุงศาสนาอย่างสม่ำเสมอครับ สิ่งที่ปรารถนาจะสมหวังครับ โชคลาภและทรัพย์สินเงินทองจะเข้ามาอย่างน่าพอใจ คนโสดจะได้พบเนื้อคู่เป็นคู่แท้ซะด้วยนะครับ ที่จะนำพาความสุขและความสงบสุขมาให้ในชีวิตคุณครับ สุขภาพของคุณในปีนี้ดีมากครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ต้องระวังอุบัติเหตุในการเดินทางครับ แม้จะไม่รุนแรง แต่ไม่ควรประมาทนะครับ แนะนำนะครับให้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเครื่องรางมงคลเนี่ยติดบนรถไว้ด้วยนะครับ เพื่อเสริม